ค่าเลือดพื้นฐานค่าต่อไปก็คือค่าไขมันนะครับ ค่าไขมันเราก็จะแบ่งออกเป็นทั้งคอเลสเตอรอลนะครับ ไตรกลีเซอไรด์แล้วก็ไขมันดี ไขมันเลวนะครับ ตัว แอล ดี แอล หรือว่า เอช ดี แอล ของเรานั่นเองนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สี่ ตัว ตัวแรกก็คือ total cholesterol นะครับ ค่าปกติก็จะน้อยกว่า สองร้อย นะครับ มาดูค่าที่ค่อนข้างสูงก็คือมากกว่า สองร้อย นะครับ แต่ยังไม่ถึง สองร้อยสี่สิบ ไขมันรวมสูงมากก็คือมากกว่า สองร้อยสี่สิบ นะครับ ค่าต่อไปก็คือไตรกลีเซอไรด์นะครับ ปกติเนี่ยจะไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ภาวะเสี่ยงนะครับก็คือมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้าใครมีตัวเลขแตะถึง ห้าร้อย ขึ้นไปนะครับ ก็จะมีโอกาสที่เกิดภาวะตับอักเสบนั่นเองครับ ต่อไปเป็นค่า แอล ดี แอล นะครับ ตัวนี้จะเรียกว่าเป็นไขมันชนิดเลวนะครับ ตัว แอล ดี แอล นะครับ ตัวเลขยิ่งน้อยยิ่งดีนะครับ ปกตินะครับจะไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ ถ้ามีความเสี่ยงก็คือมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ แต่ยังไม่ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ภาวะเสี่ยงมากนะครับ มีภาวะไขมันในเลือดเสี่ยงมากก็คือตัวเลขจะมากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ขึ้นไปนะครับ ต่อไปนะครับก็คือค่า เอช ดี แอล นะครับ ตัวนี้ตัวเลขยิ่งสูงยิ่งดีนะครับ สวนทางกับตัวเมื่อกี้นะ ถ้ามีตัวเลขที่น้อยกว่า สี่สิบ นะครับ คุณจะมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคหลอดเลือดนะครับ ถ้าคุณมีตัวเลขมากกว่า หกสิบ ขึ้นไปนะครับ ก็จะถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่เป็นระดับช่วยในเรื่องของป้องกันการเกิดโรคหลอดเลือดครับ ทั้งหมดก็เป็นค่าเลือดพื้นฐานที่แอปเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ
คลิปนี้ดีมีประโยชน์ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของแอปไว้นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระความรู้ดีๆ เอาไว้ดูแลตัวเองก่อนใครครับ